คลิปนี้เป็น Pick a card นะคะ เลือกไพ่ในหัวข้อที่มีชื่อว่าเรื่องอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขในเร็วๆนี้นะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 แล้วก็ใบที่ 3 แล้วรับฟังคำทำนายของคุณได้เลยค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 1 เรื่องที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขในเร็วๆนี้ มันเป็นความสุขที่คุณสร้างได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วค่ะ การที่คุณตัดสินใจที่จะหันกลับมาโฟกัสนะคะ กับเสียงหรือสัญชาตญาณภายใน และการก้าวไปข้างหน้า ในเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณคู่ควร มันเป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับ และการต่อสู้เพื่อให้ได้มาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณในวันนี้ คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และทำให้คุณกลับมามีความสุขกับการเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง แต่มีความรู้สึกว่าตัวคุณนั่นแหละที่พาตัวเองไปมีความสุขในเรื่องต่างๆ รวมไปถึงความสุขสูงสุดในชีวิตของคุณ คือการได้ทำในสิ่งที่คุณรู้สึกดี และมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน เพราะจะมีความรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่ใบที่1คุณเป็นคนที่ชอบทำงานมากๆ และคุณเองเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ เพราะฉะนั้นความสุขค่ะ จึงเป็นสิ่งที่คุณสร้างได้เอง แล้วมันเกิดขึ้นภายในรอบตัวคุณ อาจจะเป็นในเรื่องงานคนรักนะคะ หรือชีวิตที่คุณเลือกเองค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ มาดูกันว่าเรื่องอะไรที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขในเร็วๆนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข มันคือการมองเห็นอนาคตนะคะ ที่คุณกำลังก้าวเดินไป หลายคนนะคะ ในคนที่เลือกไพ่ใบที่2 อาจจะกำลังตัดสินใจในการเปลี่ยนงาน หรือตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกำลังจะ move หรือมีการย้ายที่อยู่นะคะ ไปใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการมากขึ้น เตยมีความรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยคุณหันมานะคะ ตั้งมั่นกับปณิธานอะไรบางอย่างเนี่ยที่คุณอาจจะคิดได้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าคุณเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แล้วคุณกำลังจะก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่นั้น เพราะฉะนั้นความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ หรือเรื่องที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข มันคือการตัดสินใจอะค่ะ ก้าวเข้าไปสู่โชคชะตาที่แท้จริง ที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณเกิดมาเพื่อที่จะทำสิ่งนี้นะคะ เพราะมันเป็นเสียงเรียกร้องภายในนะคะ หรือมันมาจากจิตวิญญาณของคุณที่ส่งสัญญาณบอกให้คุณก้าวไปด้วยศรัทธาถึงแม้ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเข้ามาเป็นความสุขให้กับคุณในเร็วๆนี้ เตยมีความรู้สึกว่ามันเกิดจากการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณในการเปลี่ยนแปลงที่อยู่การงานนะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทเทิร์นนะคะ หรือลูปวงโคจรอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากที่คุณเคยเป็น คนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 มาดูกันว่าอะไรที่จะเข้ามาเป็นความสุขให้กับคุณในเร็วๆนี้ และดูเหมือนกับว่าสิ่งที่จะเข้ามาเป็นความสุขให้กับคุณในเร็วๆนี้คือข่าวดีนะคะ ในสิ่งที่คุณลงมือทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเตยมีความรู้สึกว่าคุณกำลังได้เก็บเกี่ยวผลลัพธ์นะคะ ของเส้นทางที่คุณปูทางมา ซึ่งอาจจะทำควบคู่กันไป กับสิ่งที่คุณทำเป็นหลัก บางคนอาจจะทำงานประจำทำงานเสริม และคุณสนุกกับการได้สร้างเส้นทางใหม่ๆ และสิ่งที่เตยเห็นคือผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจากการตัดสินใจทำ2อย่างในเวลาเดียวกันนะคะ แล้วมันปูทางให้คุณสามารถที่จะออกแบบชีวิตของคุณให้ใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้น เพราะฉะนั้นเตยมีความรู้สึกว่าคนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 ด้วยความที่ตัวคุณเนี่ยเปี่ยมล้นนะคะ ไปด้วยพลังในการขับเคลื่อนชีวิตของตัวเอง ด้วยความเชื่อมั่นว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากจะได้นะคะ อยากจะเป็นและอยากจะมี ถ้าคุณทุ่มเทพยายามมันจะต้องได้รับผลของการกระทำนั้น ซึ่งสิ่งที่จะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข มันคือผลตอบรับของการที่คุณเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาตอกย้ำความสำเร็จของคุณ แล้วมันทำให้คุณภาคภูมิใจในตัวเองมากๆ เพราะฉะนั้นความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ มันคือเส้นทางที่คุณปูทางมาแล้ว และทำมันอย่างเต็มที่ และกำลังรอเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นตลอดนับจากนี้ค่ะ